น้อยคนที่จะไม่รู้จัก KARANA เริ่มแรกนะครับหลายๆท่านก็จะใช้แบรนด์นี้
ผมว่ามันใช้ดีมันกางง่ายแล้วก็มันก็เบาก็คือฝนตกก็นอนข้างในเต็นท์สบาย
แนะนำเลยนะครับอีกแบรนด์หนึ่งนะฮะหรือลักษณะแบบนี้สำหรับมือใหม่ถ้าสนใจเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์แคมปิ้งนะฮะกำลังที่จะหาเต็นท์อยู่
ครับ
ลองเลือกแบรนด์นี้ดู
เออ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูผายนนะครับอพอดีผมมาเจอเต็นท์หลังหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นน่าจะเป็นเต็นท์ในตำนานนะฮะมาดูครับ
เหรอฮะ น่ะ เต็นท์ในตำนานเลย
ในตำนานเลยฮะมาดู
ทำไมเรียกว่าเต็นท์ในตำนานครับ
คาราน่า
หืมมันดีมันตำนานตรงไหนนี่
คาราน่า คือความเป็นมานะครับเป็นลักษณะของว่ามือใหม่เข้ามาในสายแคมป์น้อยคนที่จะไม่รู้จัก KARANA
ทำไมพูดอย่างนั้น
เพราะว่าเริ่มแรกนะครับหลายๆท่านก็จะใช้แบรนด์นี้ KARANA ก็คือ
ถ้าเริ่มแรกหลายคน
เริ่มแรกเลยหลายท่านเลยการสตาร์ทน่ะอ่ะนะฮะ
หลายคนเขาก็จะบอกว่า เจ้าของเต็นท์
แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับผมโน้ตครับสกลนครครับ
ซื้อที่ไหนครับเต็นท์
อันนี้คือผมสั่งจากช็อป ช็อปที่กรุงเทพมาครับพอดีที่สกลมันไม่มีครับ
เหรอ
กี่ปีละ
เต็นท์หลังถ้าหลังนี้ผมใช้มาสามปีแล้วครับ
ตำนานเต็ม
สามปีแล้ว
ใช่ครับ
แต่ก่อนล่ะ
ผมก็เคยใช้แบรนด์นี้ตั้งแต่สมัยอายุสิบเก้า
ตอนนี้
ไม่บอกได้ไหม
ตอนนี้
<laughs> ตอนนี้หลายปีแล้ว
ตอนนี้ก็ครับ
ตอนนี้หลายปีแล้ว
แล้วทำไมยังใช้ต่ออยู่ครับนี่
ผมว่ามันใช้ดีมันกางง่ายแล้วก็มันก็เบาก็คือฝนตกก็นอนข้างในเต็นท์สบาย
อ๋อกางง่าย
ก็ได้ก็คือครับใช่
ครับกันน้ำด้วย
อ่ะ
อ่าผ้าลักษณะเขาตอนนี้ก็ยังเหมือน
เหมือนเหมือนเดิมเลยครับเหมือนเมื่อก่อนเลย
เหมือนเดิมฮะไม่ไม่เปลี่ยนนะครับผมจำไม่ได้ว่าผ้าตัวนี้มันเป็นผ้าอะไรนะฮะอ่าเนี่ยยังกันน้ำได้ สามพัน มิลนะฮะ
อืม
ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเลยนะไม่ใช่ธรรมดาเพราะราคาหลังนี้น่าจะอยู่ประมาณ
ครับ
สองพัน กว่าบาทไหมตอนนั้นอ่ะ
ปลายๆครับไม่แพงไม่แพงครับไม่แพง
อ่าสอง อ่าประมาณนั้นนะฮะก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นของสายแคมป์ที่อาจจะทุนน้อยแล้วก็เริ่มจากตัวนี้ก่อนครับผม
เหรอ โอ้นี่ง่ายๆเลย
นะ ใช่ตัวนี้เป็นเต็นท์นอนสองคน
เหรอ
ครับของเขาก็จะมี สอง พี สี่ พี เหมือนกันกับยี่ห้ออื่น
ครับ
อ่าสมัยนั้นนะ
อะไร สอง พี สี่ พี
ก็คือสองคนสอง
อ๋อ Personal
people yeah
People
yes
พี่หยดครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นเต็นท์ที่เริ่มต้นสำหรับคนที่ชื่นชอบในการที่จะเข้ามา ถือว่าเป็นเต็นท์แนะนำได้ไหมฮะสำหรับคนที่ชื่นชอบ
ใช่ แนะนำได้ฮะก็ก็คือระดับหนึ่งเลยอ่ะผมว่าตัวนี้นะหนึ่งก็คือการง่ายอยู่แล้วสองกันฝน
ครับ อ่ะ ครับ
นะครับอ่าส่วนเรื่องของการ
กันฝนได้ดีขนาดไหน
maintenance นะครับก็คือถ้าเสาหักก็สามารถหาเสาทั่วไปฮะเพราะว่าเป็นไฟเบอร์
ครับ อ๋อ ไฟเบอร์ทั่วไป
ใช่ก็แค่ขนาดของเส้นผ่าศูนย์กลางที่เรามีในตลาดแล้วก็อ่าสามารถสอดเข้า
อืม ครับ
อ่าก็คือซ่อมง่ายๆปกติก็คือเอาตัวที่หักออกแล้วก็เอาตัวใหม่เข้าไปแล้วก็สอดผ่าน
อ๋อ คือเอาพูดถึงความความแตกต่างจากจากเต็นท์เอาเรียกว่าเต็นท์ในห้างแล้วกัน เราจะไม่ระบุว่าห้างไหน
ครับ ตัวนี้ก็คือเต็นท์ในห้างเหมือนกันแต่อีกเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่เขาอ้าเขามีมานานแล้วถามว่าของเขาดีไหมของเขาก็ดี
เออ อีกเลเวลหนึ่ง อ๋อ ครับ
อ่าและอาจจะอาจจะขาดเรื่องของการตลาดแค่นั้น
เออ
อ่าไม่เหมือนทุกวันนี้เห็นไหม
ครับ
มียี่ห้อหลายๆยี่ห้อที่ผมไม่เอ่ยนามแล้วกัน
อืม
นะฮะมันก็จะมีโน่นนี่นั่นอ่าแต่ในเรื่องของการตลาดเขาอาจจะดีอ่าฮะนี่การ
เออ โอ้หมายถึงนู่นนี่นั่นก็อาจจะมีข้อข้อติอยู่
คอตียูทุกทุกแบรนด์ทุกอ่ายี่ห้อย่อมมี
อ่า
จุดเด่นและจุดด้อย
ครับ
อ่ะ
แสดงว่ารุ่นนี้ประมาณ สองพัน ต้นๆ หรือ สองพัน ปลายๆครับคุณเจ้าของเต็นท์
เอาตีเท่าว่าสองพันกลางๆซื้อได้ครับมีทุกวันนี้ไม่แพงครับ
สองพัน กลางๆ ไม่แพงเนาะ
ครับผมว่า
ใช่
เอ้า
สองพันสี่ สองพันห้าต้องมี
ต้องมี
เราดูเรา
ถ้า
ใช่
เราดูว่าอุปกรณ์อุปกรณ์เขาให้อะไรยังไงบ้างครับเอามาดูซิว่า
นะฮะแล้วเขาก็ให้มาก็คืออ่าข้างในคือตัว inner เขา
อืม
อ่าตัว inner เขาก็จะเนี่ยเขาจะเป็นเขาก็จะมีหน้าต่าง
อืม
นะครับอ่าแล้วก็มีมุ้ง
ครับ
ครับ
มีมุ้งเลย
อ่ามีมุ้งเลยนะฮะ
นะ
อ่าส่วนด้านในก็นอนสองคนเหมือนที่ผมบอก หน้าต่างเขาสองบานนะ ประตูสองบานอ่าเข้าไปได้ครับผม
นี่ปีตัวนี้หน้าต่างด้านนี้เปิด
ครับ เปิดได้ครับใช่
เปิดได้ นะครับ แล้วก็ เอ้า ประตูมีสองบานนี่
ประตูมีสองบานครับก็เปิดได้เหมือนกัน
เออ
ครับ แล้วก็มีข้างบนดู
เออ
อ่าข้างบนก็ระบายอากาศมีมุ้งระบายอากาศ แล้วก็มีตัวเกาะไฟแสงสว่าง
ครับ
นะครับ
อ๋อ เขามีมุ้งตัวนี้ระบายอากาศแล้วมันเหมือนคล้ายๆร่มเนาะข้างบน
ใช่ ใช่ไอตัวนี้เหมือนตัวนี้ถ้าพูดง่ายๆก็คืออ่าตัวนี้คือ
ฮะ
flysheet ของเขาก็เป็นลักษณะของโครงว่าวเหมือนที่ผมบอก
ครับ
อ่า
ก็แสดงว่าก็ค่อนข้างระบายอากาศได้ดีเต็นท์หนึ่งเลยทีเดียว
ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวให้เจ้าของเต็นท์เปิดหน้าต่างให้ดูหน่อยฮะ
ครับ
เปิดแล้วฝั่งหนึ่ง
เปิดฝั่งหนึ่งแล้วเปิดอีกฝั่งหนึ่งฮะ
เดี๋ยวเปิดฝั่งนี้ครับ นี่ครับโอ้ถือว่า
ครับ ครับ
มันระบายอากาศได้ดีเนาะ
ครับ
แล้วก็จริงๆแล้วตรงนี้ข้อดีคือมันมีกันสาดตรงนี้ด้วยนะครับ
ใช่ฮะ
เนี่ย
ผมแนะนำเลยนะครับ
อืม
อีกแบรนด์หนึ่งนะฮะหรือลักษณะแบบนี้อ่าสำหรับมือใหม่ ถ้าสนใจเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์แคมปิ้งนะฮะกำลังอ่าที่จะหาเต็นท์อยู่ลองเลือกแบรนด์นี้ดู
ครับ เออ
นะฮะ
ครับ เอ้า
ครับผม
ได้การเลยทีเดียวเชียว
ครับ
เอาฝั่งนี้ละคุณ
อ๋อกำลังครับกำลังครับ
ครับเอารวดเร็วหน่อยฮะ
เอ่อบางไม่บางทีเราไม่เปิดทุกด้านก็ได้
ไม่เปิดก็ได้ เราเราเปิดให้ดูเราเปิดให้ดูเปิดให้ผู้ชมดู
<laughs> เออเปิดให้ดูโอเค
อ่าครับผม
นะครับนี่
ว่ามันก็สะดวก
อ่ะเนี่ยฮะพอเปิดใช่ไหม
เออเปิดแล้วมันเย็นขึ้นนะเนี่ย
ใช่
ครับ
แล้วลมก็จะเข้า
เนี่ยฮะผม
ฮะ
ตอนนี้คือผมนอนอยู่นะครับ
รู้ไหมว่าเต็นท์รุ่นนี้ได้เปรียบยังไง
อะไรฮะ
ลมเข้าทั้งสี่ด้าน
เนาะ เฮ้ยเปิดเปิดมาเนี่ย
เราสามารถ
คือเย็นเลยนะครับเนี่ย
ใช่ เราสามารถใช้ได้ในฤดูร้อนได้
ครับ
ฝนได้หนาวได้
อืม ครับ
อ่าฮะ
โอ้ อันนี้มีช่อง
ครับ
เนี่ยเรียกว่ามีช่อง เอ่อ ใส่คงใส่ของอะไรต่างๆตรงนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็มีหน้าต่างนะครับ
ใช่
แต่ว่าจริงๆแล้วนี่นอนคนหนึ่งเนี่ย โปร่งๆ โล่งๆสบายเลย
โล่งๆสบาย แต่จุดด้อยของเขาก็คือสรีระ
นะครับ อืม
อ่ะคือรูปร่างของเขาเนี่ยมันจะเหมือนเต็นท์โบราณ
อืม อืม อืมมันไม่ทันสมัย
อ่าเราคิดแบบ ใช่ใช่ใช่ไม่มันไม่ใช่อ่าเต็นท์โดม
แล้วมันก็ไม่
มันไม่ใช่เต็นท์อ่าทรงแบบพีระมิดใช่ไหม
อืม ครับ
อ่าประมาณนั้น
นี่ อันนี้อะไรฮะท่าน
อ๋อนี่แขวนไฟไว้
แขนไฟ
ไฟครับไฟ
ครับเป็น
ครับ
แขวนไว้เผื่อว่าดึกๆ
ไว้ใช้เปลี่ยนเสื้อผ้าเก็บของครับ
<laughs> ตอนดึกๆฮะก็เปลี่ยนเสื้อผ้าได้สำหรับผู้หญิงก็ก้มๆนิดนึงก็พอได้
อืม
ผู้ชายก็นั่งพื้น
ได้เลย
อ่าได้เลยนะฮะ
นะครับ
ครับผม
อันนี้เป็น
แต่ถ้าหน้าฝนเราก็จะกาง tarp เพิ่ม
อืม
อาจจะใช้ tarp ประมาณสักสามคูณสี่
ครับ
อ่ามีพื้นที่นั่งเล่นด้านหน้า
เออ อ้าวโอเค
ประมาณนั้น
เดี๋ยวผมขออนุญาต
ครับ
ถ่ายให้ทุกท่านได้ชมเห็น
บริเวณโดยรอบ
โดยรอบแล้วก็ภายในนี่ก็กว้างดีนะครับ
อ่า
แล้วก็ถือว่าราคาไม่แพง เคยนอนตอนฝนตกไหมครับคน
เคยครับฝนตกก็ไม่เปียกนะครับ
เปียก
ก็อยู่ถ้าอยู่ข้างในก็ไม่เปียกไม่มีซึมเลยครับ
<laughs>
เอาเหรอ
ถ้าไม่ออกมาครับ
เออเข้าใจอยู่แต่แต่ด้านในไม่มีซึมนะ
เออ
ไม่มีซึมเลยครับเพราะว่าเขารับประกันฝีเข็มมันกันน้ำหมดครับ
ไม่มีไม่มีสิครับ ครับ
อ๋อ ดีจังเลย
มันกันน้ำด้วยแล้วก็เนี่ยเขามีหน้าต่างเห็นไหมหน้าต่างตัวนี้สามารถ
อืม
เก็บเรียบร้อยได้เลยครับ
กันน้ำได้แล้วก็เก็บขึ้นเวลาฝนตกแล้วก็ม้วนขึ้น
อืม อืม
อ่าตัวนี้ก็เหมือนกันสาดหน้าต่าง
อืม
อ่ะเป็นลักษณะของกันสาด
ก็จริงๆแล้วเราก็เปิดเปิดถ้าถ้าอยากเย็นก็เปิดหน้าต่างนอน มันก็จะกันพวกหมอกได้เนาะตัวเนี้ย
ใช่ กันได้กันได้
ตัวไอ
กันได้อยู่แล้ว
อะไรเนี้ยเนี่ย
ตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้
เออ
flysheet
เออ flysheet มันอะ
ฮะข้างในก็คือ inner ครับผม ground sheet
โอเคเข้าใจ ground sheet
อ่าสำหรับ ground sheet รุ่นนี้หาง่ายนะครับใน อ่าร้านค้าทั่วไปเขาจะเรียกว่าผ้ากระสอบฟ้าขาว
เออ ผ้ากระสอบฟ้าขาว แล้วใช้ได้ดีไหม
<laughs> ใช้ดีฮะใช้ดีสำหรับมือใหม่ผมแนะนำเลยนะอย่าไปอย่าเพิ่งไปหาอุปกรณ์ที่มันมีราคาที่แพงแล้วก็อุปกรณ์ที่มันรู้สึกเอาง่ายๆเรา
อืม
safe แล้วก่อน
อืม ลองก่อนว่าเราชอบอะไร
ลองก่อนว่าเราชอบไหมใช่
อืม
ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเราซื้อแบรนด์ดีๆหรือสินค้าแพงๆมาเกิดว่าคุณไม่ชอบ
อืม
ฮะของก็จะเสียทิ้งเฉยๆ
อืม อันนี้ไม่ต้องไอตอกสมงสแหมเหรอครับสมอ
อ่า สมอ
สมอครับสมอครับ
สมอ
เออเนี่ยก็มีสมอฮะมีสมอ
อันนี้ก็ตอกไว้ครับกันไว้เพราะว่าดินมันอ่อนครับ
ดินมันอ่อนแล้ว
แล้วก็
อ๋อ
ก็มีสมอครับผม
เหมือนจะมีลมก็เลยกันไว้ครับ
ครับผม
ครับมีสมอนะฮะสมอก็
อ๋อสี่ด้าน
อ่าสี่ตัวนะฮะก็คือง่ายๆปกติเขาก็จะมีเชือกยึด
นั่งหลีกหน่อยสิครับ ถ้าถ้ามีลมหน่อยเนาะ
ถ้ามีลมใช่ก็ปักสมออีก
ก็ยึดปักสมอลงไป
ใช่แต่วันนี้ไม่มีลม
แต่วันนี้น่าจะลมน้อยๆ
เนี่ยก็แน่นนะดู
แน่นทีเดียว
ผมว่าถือว่าโอเคนะฮะแล้วก็มันไม่สูงด้วย
โอเค ครับ
นะเต็นท์ไม่สูงวันนี้พอพอเต็นท์ไม่สูงลมที่มาปะทะ
ครับ
ก็ก็มันจะไม่ปะทะแรงเกินไปแล้วก็ทำให้โครงสร้างของเต็นท์ยังอยู่
เอ้าโดยสรุปน่าใช้ไหมครับสำหรับมือใหม่เต็นท์นี้นะครับ
ครับ มือใหม่ก็แนะนำ นะแนะนำมือใหม่ก็ประมาณนี้สำหรับเต็นท์ KARANA หลังนี้นะครับก็แนะนำนะครับสำหรับมือใหม่นะครับตัวนี้เป็น
อืม
สอง พี นะครับนอนสำหรับสองคน
ครับ ครับ
อ่ะราคาก็ไม่แรงนะครับก็อยู่ประมาณ สองพันนิดๆกันน้ำได้นะฮะกันน้ำได้กันฝนกันหมอกกันลมได้นะฮะนอนได้หลายฤดูเหมือนที่ผมบอกก็แล้วแต่ว่าคุณจะใช้ในงานไหน
กันน้ำได้ กันหมอก อ่า สรุปว่ามีประตูมีหน้าต่างสี่ด้าน
มีประตูสองบานมีหน้าต่างสองก็คือมีลมเข้าได้สี่ด้านอ่ะข้างบนด้วยตามที่บอก
อ่า
อ่ะมีรูมุ้งข้างบนนะครับ
อ่า
ก็ถือว่าเป็นเต็นท์ที่น่าใช้อีกแบรนด์หนึ่งนะฮะสำหรับมือใหม่นะฮะก็แนะนำเลยครับ KARANA